อย่าบอกว่าตาเบียพามาผิดทาง
ลงไประวังไข่สุก
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับช่องถูไถ ไบเกอร์นะครับผมแต่ละคนน่าจะคิดถึงฟอร์ซ่ากันบ้างนะ <laughs> วันนี้นะครับเราจะออกทริปกันนะครับไปที่จังหวัดกาญนะจ๊ะ อีกแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> วันนี้เราพบแหล่งท่องเที่ยวไม่รู้ว่าใหม่หรือเปล่านะแต่สำหรับผมมันใหม่อ่ะ นั่นก็คือ น้ำพุร้อนหินดาดนะครับ อยู่ที่น่าจะอยู่ที่ทองผาภูมิมั้งอันนี้ไม่แน่ใจนะ อยู่ดีก็อยากไปแช่นะครับ วันนี้ <laughs> วันนี้เลยเราต้องขอขอบคุณก่อนเลยนะครับโมโตวิชั่นนะครับ ก็คือซึ่งให้กล้องหน้ารถเรามา มันเป็นกล้องหน้าหลังอ่ะ มันเอาไว้เอาไว้บันทึกแบบเหตุการณ์ที่แบบสำคัญสำคัญอ่ะ คือผมชอบมากเลยนะ เพราะว่ามันบันทึกทั้งหน้าทั้งหลัง คือมันก็ save เราด้วย แล้วก็ save คนอื่นด้วยนะครับ เผื่อมีเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดคิดอะไรเงี้ย มันก็สามารถช่วยเหลือเราได้เนาะ แต่วันนี้ เราก็ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ เราก็จะไปกับท่านเบียร์นะครับ เที่ยวจังเมือง เดี๋ยวเรานัดเจอกันที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะครับ เราออกจากบ้านประมาณตีสี่ครึ่งนะ เดี๋ยวไปเจอเขาก็ก่อนตีห้านิดหน่อย ช่วงนี้ โอ๊ย น้ำมันก็ค่อนข้างถูกเนาะ ไปครับไปครับ เดินทางไปหาตาเบียร์กันก่อน โอเคครับ ตอนนี้เราก็รับอาจารย์เบียร์ออกมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ จุดแรกนะครับ ไปแวะเติมน้ำมันก่อน เพราะว่าตอนเนี้ยมันยังไม่ตีห้าเว้ย แล้วแบบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย น้ำมันอ่ะ มันจะลดตอนตีห้าพอดีหกสิบตังค์ ตอนเนี้ยเหลือประมาณ สิบแปดหรือว่าไม่แน่ใจอ่ะ อีสิบนะ แต่วันนี้คงเติมเก้าห้าแหละ อุณหภูมิหน้ารถปัจจุบันตอนนี้อยู่ประมาณสามสิบเอ็ดนะครับ ก็กำลังดี แต่ไม่รู้จะเจอฝนหรือเปล่ากลัวฝนเหมือนกันเนี่ย <laughs> แต่เราก็เอาเสื้อกันฝนมาอยู่ เส้นทางวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปทางบางเลน ทะลุกำแพงแสนนะครับ แล้วก็ ไปเข้าตัวเมืองกาญฝั่งนู้นเลย ไปไหว้ศาลหลักเมืองกันก่อนเนาะ ก่อนจะไปเที่ยว เพราะว่าเวลาไปเมืองกาญผมจะไปแวะไหว้ศาลหลักเมืองทุกรอบเลย ลองสังเกตแต่ละคลิปดูก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงห้าสิบเนาะ อุณหภูมิลงมายี่สิบห้าเฉยเลย <laughs> นึกว่ามันจะร้อนขึ้น จากตรงนี้น่าจะเหลือประมาณ สามสิบ ยี่สิบสามสิบโลก็น่าจะถึงแล้วแหละ จริงๆมันไม่ไกลนะผมรู้สึก <laughs> เนี่ยอำเภอทองผาภูมิสี่สิบสามโล พอมากับเพื่อนก็ไม่รู้สึกว่าเหงาละ <laughs> วันนี้ อ่าแม่บ้านเรานะครับ ก็ทำงานประจำเหมือนเดิม วันนี้เราออกอ่าวันธรรมดาเนาะแม่บ้านเรามาไม่ได้ โอเคครับ เราก็เลี้ยวเข้าตรงนี้เลย น้ำพุร้อนหินดาด เท่าไหร่นะ ห้าร้อยเมตรเองเหรอ อ่ะแสดงว่าถึงแล้วดิ ไวจัด <laughs> ขับรถประมาณ อ่า สี่ชั่วโมงครึ่งเนาะ อันนี้รวมพักทานข้าวอะไรด้วยเนาะ ผมมาตรงนี้เขามันเย็นๆนะ รู้สึกแบบความเย็น ไอเย็น ตอนนี้ความร้อนรถเราก็ปกตินะจ๊ะ อย่าบอกว่าตาเบียร์พามาผิดทาง อ๋อ ต้องอ้อมลงข้างล่างนะ นั่นนะ ลงข้างล่าง ทางนู้น ทางนู้น ไม่มีคนเลยจ้า <laughs> อะไรอะ ต้นปาล์มเหรอ ลูกปาล์มเหรอ ไม่รู้ ลองเข้าไปถามเขาก่อนก็ได้พี่ มาแช่น้ำพุอะครับ
แช่น้ำร้อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซื้อตั๋วคนละยี่สิบบาทแล้วเอารถไปจอดด้านในได้เลยค่ะ
โอเคครับ
มีค่ะ
ถึงแล้วจ้า ถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในสวยไหม เข้าไปไกลไหมครับพี่
ห้าสิบเมตร
อ๋อ ห้าสิบเมตร
ว่างงานจอดรถค่ะ
ครับ
ใส่ได้
ด้านล่าง ก็พอมีคนอยู่นะเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่น้ำพุ อะไรวะ พุน้ำร้อนหินดาดเนาะ มีน้ำนะ มีน้ำทั้งปี แมลงเต็มหน้ารถ รถแฝด รถแฝด จันเบียร์พร้อมโดดเปล่า โดดตรงนี้เลย
ไอ้นี่มีสองบ่อฝั่งฝั่งนี่ฮะ
นู่นไงนู่นเราไปเล่น
อ๋อนู่นนะ
เราเล่นคู่นู้น
คนละบ่อเลย
วันนี้ครับเราจะไปเล่นแบบ safe ๆเนาะ แบบเล่นคนละบ่อเลยนะ เดี๋ยวตะโกนเอานะ <laughs> ไม่รู้ว่าร้อนเปล่า เดี๋ยวต้องลอง ลองมาแช่ดู ไม่ สวยว่ะพี่เบียร์ นั่นแหละ มันเป็นน้ำตกอะ ทานเล็กๆ ไหนวนขวาสิ วนขวา อ๋อ มันเป็นสะพานสำหรับผู้พิการ นี่เป็นไงล่ะ น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ว่าเงียบมากวันธรรมดา เหมือนไหลมาจากฝั่งนู้นอะ ทางภูเขาฝั่งนู้นเนาะ อ่า โอเค อ๋อ มีสำหรับพระสงฆ์ด้วยเนาะ ด้านนี้น่าจะเป็นของเด็ก เด็กหรือเปล่าไม่แน่ใจ สุขาขึ้นไปด้านบน อืม อุ้ย อุ่นๆอะ อุ่นๆ แต่ว่าวันนี้เราซื้อพื้นที่ทั้งหมดไว้นะครับ ไม่มีใครมา ไม่ให้ใครลงนะ <laughs> ยึดพื้นที่แล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดก่อน ใจเย็นพี่เบียร์ใจเย็น มันอุ่นๆนะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ องศา อาจจะ สี่สิบสอง อะไรประมาณนี้ แต่ว่าเวลาแช่เขาจะไม่แช่กันแบบเป็นชั่วโมงนะ <laughs> อาจจะแช่ประมาณ สิบ นาที ยี่สิบ นาทีประมาณนี้ ไม่เกินนี้ แล้วค่อยขึ้นมา ไม่รู้ลึกป่ะ เดี๋ยวผมลงไป เบาะเนี้ยอุ่นๆ เดี๋ยวดูเบาะนี้แป๊บนึง เบาะนี้เย็นหน่อย ตรงนี้ก็จะมีคนดูแลตลอดเนาะ คือดีอ่ะ ดีงาม ใช้ได้เลย ถือว่าร้อนอยู่แล้วเนี่ย แต่ว่าพอลงไปเดี๋ยวร่างกายมันก็จะปรับตัวเอง ลงไประวังไข่สุก <laughs> เออร้อนใช้ได้ อยากเอากล้องลงน้ำเหมือนกันเนี่ย แต่แบบมันร้อนเกินไปกลัวมันฮีท <laughs> แต่น้ำใสน้ำใส ไม่มีตะกอนเลยนะดูดิ
แจ้ซ้อนอ่ะ
แจสอนอ๋อ อันไหนร้อนกว่ากัน อันนี้ร้อนหรืออันนู้นร้อนกว่า
พอกัน
แต่นี้โอเคนะ อันนี้โอเค มันไม่มีคนเล่นด้วยเหรอมั้ง
สุดจัดนะสุดจัดนะ สุดมาได้นะ
จะล้างบ่อคือวิดน้ำออกหมดเลย แล้วก็ขัดบ่ออะไรพวกเนี้ย ประมาณสามชั่วโมงน้ำก็ขึ้นมาเต็มเหมือนเดิม เร็วมาก แสดงว่าแบบคือผุดขึ้นมาเยอะมากนะ
เฮ้ยเกมคุยใครวะ
ฮะ คุยคนเดียว โทรศัพท์คุยกับโดเรมอน คนละบ่อเลยนะตอนเนี้ย
คนละบอกคนละบอกแยกกัน
เดี๋ยวซิลองมาดูตรงน้ำเย็นบ้าง มันก็มีปลาตัวเล็กๆนะ รู้สึกปลาที่นี่ไม่ตอด ลองนั่งดูดีกว่า อันนี้มาจากน้ำตก ผาสวรรค์มั้ง มาจากฝั่งนู้นนะแต่น้ำน้อยจริง อันนี้เขาก็สร้างเป็นฝายชะลอน้ำเนาะ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่น้ำตกไทรโยคน้อยนะครับ ไปทานข้าว แล้วก็เข้ากรุงเทพกันแล้วครับ วันนี้มาแช่น้ำพักผ่อนเล่นๆนะครับ รู้สึกว่าพอขึ้นมามันทำให้รู้สึกแบบสบายตัวขึ้นนะ แต่ว่าไม่ได้แช่นานแบบขนาดนั้นนะ แช่แบบนิดเดียว ประมาณสิบนาที สิบห้านาทีประมาณนี้ ตรงนี้อยู่ในอำเภอทองผาภูมิเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้ากลับไปทางเมืองกาญละ ถึงแล้วจ้าน้ำตกไทรโยคเนาะ เดี๋ยวพักกินข้าวก่อนแล้วค่อยไปต่อ ไปเลยเราเข้าไปดูน้ำตกกันเดี๋ยว รอบที่แล้วที่เราเอาเวฟมาไม่ได้มาดูน้ำตก เราไปนั่งอยู่ตรงนู้น <laughs> ตรงนั้นมีน้ำตลอดปี แต่เนี้ย น้อยมาก <laughs> ดูดิ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนตรงโขดหินนะ แต่สวยนะ
คือถ้าน้ำเยอะมันจะคง
อืม
เต็มเลยนะ
เหมือนเขาบอกเขาเปิด เขาปิดน้ำตกเปิดปิดได้ยังไงก็ไม่รู้งงนะ <laughs> ถ้าหน้าฝนเต็มหน้าผาเลยนะจ๊ะ
อืม ห้ามกระโดดน้ำบริเวณนี้
เดี๋ยวลองขึ้นไปดูในตรงนั้นอะตรงถ้ำอะ มันเป็นแค่โพรงอะมั้ง ใจเย็นนะ <laughs> นิ่งอยู่อย่างเงี้ยแหละ อิชา โอ้โหเปียกเปียกเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ต้องขึ้นมาก็ได้พี่เบียร์ เปียก <laughs> มันเป็นแบบ
อ๋อเป็นโพรงนี้เฉยๆใช่ไหม
ใช่มันเป็นน้ำย้อยลงมาจากหินย้อยอะโอ้ยโอ้ย ไปกินข้าวดีกว่า มาตกกินข้าวตามสั่ง โอเคครับทุกคนเดี๋ยว เราก็จะเดินทางกลับกันแล้ววันนี้ก็มาชิวๆนะครับขี่รถเล่นที่เมืองกาญเนาะ ก็เดี๋ยว ขี่กันยาวๆเดี๋ยวก็แยกกับพี่เดียที่แถวกรุงเทพเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันแล้วนะครับ